สวัสดีครับ
เออโอ้ยเออโอ้ยโอ้ย
ฮะ
เออ
โอ้ยเออ
เออเล็กมาเลย
เออเอออืมอืมอืม
เอาเอาลูกไปไหนลูก
เออเออ
เอาไปไหนลูก
เออเออ
ไอ้หนู
เออ
ไอ้
โอ
ไป
หนู้ไม่ได้ลูกไอ้หนู
ย อุ่นเลย
ผ้าพ่อ
อ๋อ
ผ้าพ่อ
เอ้ยอืมอืมอืม
ไม่ ผ้ากลับ
เออเอ
มึงเอาไปเช็ดพื้นนะมึงผ้าพ่อ
เอเอ
โอ้พ่อผ้าพ่อลูกไอ้หนู
เอ เอครับเออครับเออ
ผ้าพ่อ
อืมอืม
ผ้ากูนะเนี่ย
เออ
นี่
เออเออ
ขอ
เออ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
เออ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 
ขอบใจมากนะใบนะ เป็นอะไร
ครับ
เป็นอะไร
เปล่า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 
เออ
อ้าว
เออโอ้นี่
นี่
เออโอ้
หล่อใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ เออ
อะไรนะ
เป็นไง
เออเออเอ
ชื่อเล็ก
เออเอครับ
เออโถชื่อเล็กแต่เด็กเก่งที่ผายเลย
ว้ายอย่าอำเขานะคะคุณขา
คุณเล็กเนี่ยเขาชอบออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ทุกเช้าเนี่ยเขาจะพาหมาไปวิ่ง
ไอ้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 
จ้า
ตอนนี้หมาผอมแล้วคุณเล็กใหญ่กว่าหมา
หมาไม่ผอมได้ไงล่ะคุณเล็กขี่หมา
นี่
เออเออ
น่ารัก
ไอ
ใจดี
เออ
ซื้อเสื้อมาฝากใบด้วย
เออเออ
ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าใบจะชอบไหมลองดูก่อน
เออ เออเออเออ
เสื้อสวย
เอออืม
เสื้อ สวยนะลองดู
อืม อ๋อ
โอ้
เออ
เป็นไง
เว้ย
ไหนไหน
เออ
โอ้ยสีแดงเลย
เออเออเออกับงานเออ
ชอบไหม
เดี๋ยวใส่เลยเดี๋ยวใส่โชว์เลย
ไอไอ
ใส่โชว์เลย
เออใส่เลยใส่เลย
ไอ เอ
เสื้อสวย
ซื้อมาให้ถ้าหากว่าใบชอบเนี่ยเดี๋ยวเล็กซื้อมาให้เยอะๆเลย
บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว
ไอ
เฮ้ย
ใบใหญ่
ไป
เดี๋ยว พี่ใหญ่
คือว่าตอนนี้พี่ติดธุระด่วนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ธุระอะไร
เล็กพอดีว่าเออพี่ตากแมวไว้เดี๋ยวไปย่างมากินหมดเลย
ตากไปย่างเอาไว้เดี๋ยวแมวมากินหมด
เออ พี่ต้องรีบกลับไปก่อนเล็กอยู่ที่นี่ไม่ต้องตามพี่ไปเดี๋ยวพี่มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยว พี่ใหญ่
คุณใหญ่ครับรอรอผมด้วยครับคุณใหญ่
เดี๋ยวรีบไปไหน
เออเอ้ย
ไป
โอ้ยอุ้ย
แปลกคน
เอ๊ะ
มาแป๊บเดียวก็กลับไปแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะ โอ้ยมาอู้นะ
ฮะ อะไรบ้าง
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย
อะไรไป
โอ้ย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 มาเนี่ย
อะไรไม่เข้าใจใคร
ลุงไม่เข้าใจเลย
โอ้ยอุ้ย
อะไรวะ
โอ้ยอ่ะ
ใครอ่ะ
โอ้ย
เขาเป็นไง อ๋อหญิงน้อยเดินผ่าน
ไอ้
หญิงน้อย
ยังไงวะน่ะรู้ได้ไง
ทั้งโรงมีเขาคนเดียวเนี่ย
อ่า ตาสละอี
อ่าหญิงน้อย
อ๋อหญิงน้อยเดินผ่านไป
โอ้ยไอ้ไอเอ็นเอ็น เออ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 
ฮะ
เออเอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อพี่ใหญ่เห็น
ไอ
พี่ใหญ่เห็น
เอ็นโอ้ย
เห็นหญิงน้อย
ไอ้ไอ้โอ้ยอุ้ย
ไปแล้วไปหาหญิงน้อยอ่ะ
อ่ะ แล้วก็ไปเลย
ไอ้ไอ้ไอ้อืม
นี่แสดงแบบนี้พี่ใหญ่ก็โกหกชายเล็กกันสิ
ไอ้โอ้
เอางี้แบ๊กเดี๋ยวไปก่อนไปหาพี่ชายใหญ่ก่อน
ไอ้ เออเออ
เดี๋ยว ใบ
เออ
กระซิบอะไรกัน <laughs> นี่ใบพอดีว่านึกอะไรออก
ไม่ได้กระซิบไม่ได้กระซิบ
อันโอ้ย
พอดี
อ๋อมันนึกออกแล้ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นนึกออกพอดีไม่ต้องกระซิบนึกออก
เออเขานึกออกแล้ว
เออเออ
แล้ว
อืมอืมอืมเนี่ย
ก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปเนี่ยอยากจะถามใบสักหน่อย
เออเออเอออ้วน
เออเออเขาบอกคุณน่ะลืมเรื่องเขาตัดค่าตัวเลยนะ
ลืมไอ้อ้วน อ่ะ
ไม่เป็นไรเขาจ่ายมาแล้ว <laughs> นี่นึกออกพอดี
เออ
ก่อนจะไปอยากจะถามใบสักหน่อยว่า หญิงน้อยเนี่ย สวยไหม
โอ้ย
อ่า
สวยสวย
เป็นไง
โอ้ย
สวย
สวย
สวยครับสวยครับ
สวยมากเลย
สวยใช่ไหมแล้วก็
ใช่
หญิงน้อยกับ เล็กเนี่ย เหมาะไหม
โอ้โห
แบบเหมาะสมกันไหม
เก่งทองใบหยกบอกเข้าไปเหมาะ อ่ะ
อ่ะ
มายืนตาเหลือกกันเลยเนี่ยเขารอคำตอบอยู่เหมาะ เหมาะ
ไม่
บอกเขาไปสิเหมาะลูกมันก็พูดไปสิเหมาะ
เออ โอ้ย วานเอือก อู้
เป็นอะไร
ใจเย็นใจเย็น
เป็นอะไร
ใบผักพ่อ
ฮะ
ใบผักพ่อ
ฮะ
ไปบางบ่อ
ฮะ
อุ้ย
นี่ใบสรุปแล้วเนี่ยชายเล็กอยากรู้ว่าหญิงน้อยกับเล็กเนี่ยเหมาะสมกันไหม
เออ
เหมาะไหมใบ
เหมาะ เหมาะลูก
หมอลูกหมอ
เหมาะไหม
เหมาะ
เข้าไปสิ
เหมาะไหม ฮะ
เออ
เหมาะ
เหมาะใช่ไหมขอบใจมากนะใบงั้นเล็กไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน
โชคดีนะครับคุณเล็ก คุณเล็ก โชค